สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ ABalance นะครับกับเล่าหมดตอนใหม่ที่มีชื่อว่าอยากเล่านะครับ ก็เป็นการเอาเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับ แต่ผมอยากเล่าจากประสบการณ์ของผมนะฮะในฐานะ Interior Designer ตลอด 20 ปี มาเล่าให้ทุกคนฟังฮะเรื่องที่อยากเล่าในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องสี สีเนี่ยก็มีความสำคัญในการออกแบบเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าสีเนี่ยเป็นตัวสร้างบรรยากาศแล้วก็สร้างความรู้สึกให้กับผู้ใช้งานเป็นจำนวนมาก สีอันแรกเนี่ยที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ ก็อาจจะต้องนึกถึงเลย สิ่งแรกคือ Pantone Pantone นะครับ คนที่อยู่ในวงการการพิมพ์เนี่ยจะรู้จักกันดีเลย เพราะว่าบริษัทของเขาเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการพิมพ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นการผลิตสีนะฮะสีพลาสติก สีผสมต่างๆนะฮะสีผ้าสีใดๆก็แล้วแต่เนี่ยแล้ว Pantone เนี่ยก็เป็นผู้สร้างมาตรฐานในการวัดค่าสีด้วยเหมือนกัน ก็ที่เราเรียกกันง่ายๆว่า PMS นะครับก็คือ Pantone Matching System ค่าสีของ Pantone นะฮะก็จะเป็น Spot Color นะครับคุณสมบัติของสี Spot Color ก็ตามตัวเลยครับ ก็จะเป็นสีพิเศษนะฮะสีที่มีความจำเพาะ อุตสาหกรรมการพิมพ์ใดที่ต้องการความเนี้ยบความคมความชุ่มฉ่ำของสีเนี่ยก็จะเลือกใช้ Spot Color เพราะหลีกเลี่ยงความผิดเพี้ยนของสีที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ที่เรารู้จัก Pantone เป็นอย่างดีเนี่ยก็เพราะว่าเป็นบริษัทที่เขาทำการตลาดมาอย่างต่อเนื่องนะฮะเริ่มตั้งแต่ปี 2000 นะฮะเขาก็กำหนดทิศทางของสีเนี่ยเป็น Color of the Year เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีกลุ่มสีที่ล่าสุดเลย ที่นอกจากจะเป็น Color of the Year ของปีนี้แล้วเนี่ยเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ออกเฉดสีอันใหม่นะครับที่ชื่อว่า Period หรือประจำเดือนนั่นเอง ซึ่งไม่ใช่เป็นประจำเดือนมกราคมกุมภามีนานะก็คือประจำเดือนของผู้หญิงเลย ที่ Pantone เนี่ยก็ทำแคมเปญร่วมกับผลิตภัณฑ์ของผู้หญิงในประเทศสวีเดน ที่มีชื่อว่า Seen and Heard นะครับ เพราะว่าเขามองว่าประจำเดือนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าอาย คนทุกเพศทุกวัยสามารถพูดได้ปกติเลย และ Pantone นะครับก็เป็นภาษาสากลในโลกของสีที่เอาไว้สื่อสารระหว่างแบรนด์ดีไซเนอร์และโรงพิมพ์ให้เข้าใจกันง่ายๆครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าสี Pantone เนี่ยเป็นสีใหม่ที่เกิดจากการผสมกันของ CMYK นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสี Pantone เนี่ยเป็นสีค่อนข้างเฉพาะ และเป็นสีพิเศษจริงๆ ซึ่งสี CMYK เนี่ยจริงๆแล้วมันคือชื่อย่อของ C ก็คือ Cyan นะครับก็คือสีฟ้าอมเขียว Magenta นะครับคือแดงอมม่วง Y คือ Yellow นะครับแล้วก็ K ก็คือ Key คือสีดำเหตุที่เขาไม่อยากให้ใช้ตัว B มันอาจจะไปสับสนกับคำว่า blue ซึ่งหมายถึงสีฟ้า ค่าของสีที่มาผสมกันของสี CMYK นะฮะก็จะเกิดเอาอัตราส่วนต่างๆของสีเนี่ยแต่ละชนิดมาผสมกัน โดยที่ใช้เป็นเม็ดสีต่างๆนะฮะถ้าเราขยายดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นช่องว่างระหว่างเม็ดสีด้วยเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น เราจะใช้สีเหลืองอ่อน ถ้าเราซูมหรือขยายเข้าไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นช่องว่างระหว่างเม็ดสีกับเนื้อที่กระดาษ มันเลยทำให้สีเหลืองกลายเป็นสีเหลืองอ่อน งานแต่ละชิ้นในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยครับเขาก็จะยึดระบบอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือ 2 อันรวมกันก็ได้ บ้างก็จะยึด CMYK หรือ Pantone ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาใช้ 2 อย่างมารวมกันเนี่ยเราอาจจะใช้ตัว Spot Color เนี่ย ไปกับงานที่ต้องการความโดดเด่นนะครับ เช่นโลโก้หรือจะเป็นอะไรที่ต้องการเน้น ส่วนอื่นๆที่ไม่ต้องการความเป๊ะปังอลังเวอร์ เราก็ใช้แค่ CMYK ก็ได้ แต่อย่าลืมนะครับว่า Spot Color เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็น Pantone อย่างเดียว เพราะว่า Pantone เนี่ยมันแค่ชื่อแบรนด์เท่านั้น ส่วนสีต่อไปนะครับที่จะพูดถึงก็คือสีที่ใช้กับงานสถาปัตยกรรมนะฮะ จริงๆแล้วมีค่อนข้างหลากหลายยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็น TOA Benjamin Moore Beyer Myland หรือแม้กระทั่ง American Clay นะฮะที่เขาใช้ดินมาเป็น base ในการผสมสี ส่วนประกอบของสีที่ใช้กับงานสถาปัตยกรรมนะครับ ก็ประกอบไปด้วย 4 ส่วนใหญ่ๆนะครับ ก็คือผงสีนะฮะแล้วก็สารยึดเกาะที่ทำให้ตัวสีเนี่ยเกิดความทนทาน แล้วก็สามารถติดทนได้นานนะฮะส่วนที่3นะครับก็คือตัวทำละลายที่จะไม่ทำให้สีเกาะกันเป็นก้อนนะฮะ ส่วนสุดท้ายเลยก็คือสารปรุงแต่งอื่นๆนะครับ เช่น สารป้องกันเชื้อราหรือสารป้องกันความชื้นเป็นต้นฮะซึ่งแต่ละยี่ห้อนะฮะก็มีวิธีการเรียกสีแตกต่างกันไปนะฮะอย่างเช่น TOA นะครับเขาก็จะบอกมาเป็นรหัสหรือเป็นโค้ดเป็น number นะฮะ ส่วนสีเบนจามินมอร์เนี่ยเขาก็จะมีชื่อเฉพาะของเขา หรือแม้กระทั่งสีเบเยอร์ที่เราคุ้นเคยกัน ก็จะมีการเรียกชื่อสีเฉพาะอีกเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างนะฮะในสีที่ใกล้เคียงกันเขาจะเรียกสีอะไรกันบ้างนะครับ นะอย่างเบนจามินมอร์นะฮะเขาจะเรียกชื่อสีว่า Bermuda Turquoise นะฮะส่วนเบเยอร์นะครับเขาก็จะใช้ชื่อว่า Fraser Fair นะฮะซึ่งสีใกล้ๆเคียงกัน อย่างเบนจามินมอร์เนี่ยเขาก็จะ เอาวิธีการเรียกมาจาก มหาสมุทรนะครับเป็นสีน้ำทะเล turquoise นะครับส่วน เบเยอร์เขาจะใช้เป็นชื่อของต้นสนนะครับ ส่วนสีถัดมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นของ เบนจามินมอร์เนี่ยเขาใช้สีแดงว่า Poppy ส่วนสีของเบเยอร์เนี่ยเขาจะใช้คำว่า Sunburst Nose นะครับก็แปลว่าแบบจมูกไหม้กับดอกป๊อปปี้นะฮะสีก็จะใกล้เคียงกัน สำหรับใครนะครับที่ไม่มีชาร์ตสีแบบนี้นะฮะก็สามารถไปเลือกดูจาก Pantone นะครับอาจจะไปดาวน์โหลดหรือ ไปใช้สมุดที่เขาออกมาจำหน่ายก็ได้ แล้วก็เอาไปให้ร้านที่เขาจัดจำหน่ายสีแบบนี้มาเทียบกันก็ได้เหมือนกันครับ ครั้งนี้ก็ได้ความรู้เรื่องสีกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งหน้ามาฟังกันนะครับว่าผมอยากเล่าเรื่องอะไร ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับ แล้วก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ